มาสร้างความเสียหาย ไม่ได้ตั้งใจจะมาเผากระทรวง แต่มาเพื่อจะบอกให้ทราบว่า วันนี้เป็นวันประกาศชัยชนะของมวลมหาประชาชนแล้วครับ เพื่อจะมาบอกว่าข้าราชการทั้งหลายครับ ท่านเลิกฟังคำสั่ง ของรัฐบาลชุดนี้ ธรรมเนียมแค่ 70,000 กว่าบาทเห็นไหมครับพี่น้อง ขนาดนี้มันก็ยังโกง เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกได้เลยนะครับครบครึ่งชั่วโมง ถ้าประตูกระทรวงไม่เปิด พวกผมจะปิดตายทุกประตู
อ้าวรถถอยหน่อยใช่ไหม
ขอรถถอยนิดนึงครับผม
พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ข้างหลังนะครับข้างหลังรถถอยนิดนึงครับ
ไม่พี่น้องที่
คือเป็นรองอธิบดีกรม ให้ตามข้อเรียกร้องของเราได้ แม้จะรู้ดีว่า ด้วยความเชื่อใจคือผมมาครั้งก่อนก็เจอท่านนะครับหญ้าท่านก็ไม่มีใครกินแน่นอนนะครับ ท่านก็อาจจะมีความผิด แต่ผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจำเป็นที่จะต้องปิดประตูท่านก็บอกว่ายินดีให้ปิดประตูครับพี่น้องครับ
เชิญเลยนะครับพอแม่น้องปล่อยเขาออกมานะครับ ถ้าไม่ออกแสดงว่าท่านสมัครใจอยู่นะครับไม่มีใคร